หนังสือเรื่องตายแล้วไม่สูญแล้วไปไหน โดยพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะคะ เรื่องที่ 43 หลวงปู่พระครูบาธรรมชัย วงเล็บ พระครูวรเวทวิสิฐ มรณภาพแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต หลวงปู่พระครูบาธรรมชัย วงเล็บ พระครูวรเวทวิสิฐ วัดทุ่งหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2530 ก่อนหน้านี้มีคนแจ้งข่าวให้อาตมาทราบว่า หลวงปู่ธรรมชัยท่านไม่สบายมาก เข้าโรงพยาบาล อาตมาฟังแล้วก็คิดในใจว่าวันนี้ตรงกับวัน 12 ค่ำ ตามตำราโบราณ ถ้าป่วยวันนี้มันหายยาก หลังจากนั้นถัดไปอีก1วัน จากวันที่ได้รับข่าวว่าท่านมรณภาพแล้ว ก็คิดว่าเคยทำงานคู่กันในด้านสาธารณประโยชน์เหมือนกัน แต่คนละด้าน ท่านไปแล้วก็เหลือแต่เรา จึงคุมกำลังใจตนเอง นอนภาวนาบ้าง พิจารณาไปบ้าง พอจิตรวมตัว จิตรวมตัวนี่ไม่ต้องบังคับ พอจิตทรงตัวดี ก็ไปหาพระ พอไปถึงก็กราบพระ ถ้าจิตมีกำลังอย่างนี้ ตายเมื่อไหร่ก็มาที่นี่ ก็นึกถึงหลวงปู่ธรรมชัยขึ้นมาได้ จึงกราบเรียนถามพระท่านว่า เวลานี้หลวงปู่ธรรมชัยอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่า หลวงปู่ธรรมชัยอยู่ชั้นดุสิต ก็ตกใจ เพราะว่าหลวงปู่ธรรมชัย เดิมท่านเป็นพุทธภูมิ ต่อมาก็ลาพุทธภูมิ ต้องการเป็นอัครสาวกของพระศรีอาน ท่านเคยบอกว่า ขอเกิดอีกชาติ ต้องการเป็นอัครสาวกของพระศรีอาน อาตมาจึงกราบถามพระว่า ในเมื่อหลวงปู่ธรรมชัยไม่ได้เป็นพุทธภูมิ ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าชั้นดุสิต เพราะชั้นดุสิตผู้ที่จะเข้าได้ต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันขึ้นไป และในเมื่อหลวงปู่ธรรมชัยปรารถนาเป็นอัครสาวกของพระศรีอาน ก็เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ จึงไม่มีสิทธิ์เข้าชั้นดุสิต และอีกประการหนึ่ง หลวงปู่ธรรมชัยลาจากพุทธภูมิแล้ว และไม่ใช่บิดามารดาของพระโพธิสัตว์ ทำไมเข้าชั้นดุสิตได้ พระท่านก็บอกว่า งานของหลวงปู่ธรรมชัยเป็นงานพุทธภูมิ มีเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร ไม่มีขอบเขต ใครไปก็สงสาร มีเงินหรือไม่มีไม่สำคัญ ต้องการสงเคราะห์อย่างเดียว ด้านมุทิตา ท่านไม่เคยอิจฉาริษยาใคร ใครได้ดี พลอยยินดีด้วย อุเบกขา วางเฉย คนที่ไม่ชอบใจ เขาก็ว่าท่าน เขานินทาท่าน ท่านก็เฉย รวมความว่าท่านครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยพรหมวิหารสี่ไม่มีขอบเขต อย่างนี้เขาเรียกเป็นอัปปมัญญา อัปปมัญญานี้ไม่มีขอบเขต ถือว่างานประเภทนี้เป็นงานพุทธภูมิ ไม่ใช่งานสาวก และทำไมจะถือว่าเขาไม่มีสิทธิ์เข้าชั้นดุสิต พอพูดจบ ท่านก็เรียกหลวงปู่ธรรมชัยเข้าไปนั่งคู่กับอาตมา อาตมาถามหลวงปู่ธรรมชัยว่า หลวงปู่ออกจากร่างกายแล้ว รู้สึกเสียดายร่างกายไหม อยากกลับเข้าไปไหม หลวงปู่ทำหน้าเบ้ปั้นไม่ถูก เลยตอบว่า รังเกียจร่างกายจริงๆ ถามว่าอายุกาลมันสมควรหรือเปล่าในการตายครั้งนี้ ท่านบอกว่า เป็นการตายที่ไม่สมควรแก่เวลาที่ควรจะตาย พระท่านบอกว่า สงสารเธอ กาลเวลามันเลยมาแล้ว เรื่องการก่อสร้างก็เหลือไม่มาก คนอื่นเขาทำต่อไปได้ ควรให้ไป ให้ได้มีความสุขบ้าง หลังจากนั้น พระท่านก็เรียกพระศรีอริยเมตไตรขึ้นไป พอท่านขึ้นไป อาตมาก็กราบเรียนถามว่า เวลานี้วิมานของหลวงปู่ธรรมชัยอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าเขาปรารถนาเป็นอัครสาวกของฉันก็อยู่ที่ฉัน ใครฝึกมโนมยิทธิได้ ก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เวลาจะพิสูจน์ก็ต้องทิ้งความจำที่รู้มาก่อน อย่างพระท่านบอกว่าหลวงปู่ธรรมชัยอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ต้องทิ้งอารมณ์นี้เสียก่อน ให้จิตมีความทรงตัวเป็นอุเบกขา อย่าให้อารมณ์เก่าที่เราได้ยินมามีในจิต จึงเริ่มภาวนา แล้วขึ้นไปหาพระ แล้วก็กราบถามท่าน อย่างนี้จะไม่ผิด